สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาวเว็บไซต์ autodeft.com ทุกท่านครับ วันนี้ผมท็อปทาโร่ครับ จะพาเพื่อนๆไปทดลองขับกับว่าที่รถใหม่จากค่าย Great Wall Motor ครับ นั่นก็คือเจ้า Great Wall Motor Tank 500 Hybrid SUV ซึ่งในวันนี้ครับผมจะได้ทำการขับทดสอบเป็นครั้งแรกและก่อนการเปิดตัวและราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการในวันที่ 28 กันยายนนี้ เจ้า Great Wall Motor Tank 500 คันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง สมรรถนะจะเป็นเช่นไร เดี๋ยวเราติดตามชมไปพร้อมๆกันครับ ในส่วนของขุมกำลังครับของ Great Wall Motor Tank 500 Hybrid SUV นะครับผมก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินครับขนาด 2.0 ลิตรเทอร์โบนะครับผมที่ในส่วนของเครื่องยนต์ครับให้พละกำลังครับสูงสุด 244 แรงม้า แรงบิดสูงสุดครับ 380 นิวตันเมตร และในรุ่นนี้ครับยังพ่วงเอามอเตอร์ไฟฟ้าครับที่มีกำลังสูงสุดครับ 106 แรงม้า พร้อมกับแรงบิดครับสูงสุด 268 นิวตันเมตรครับ จับคู่ครับส่งกำลังด้วยระบบเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีด พร้อมโหมดในการขับขี่ครับถึง 11 รูปแบบเลยทีเดียวครับ ตอนนี้ครับผมก็อยู่ในตำแหน่งของผู้ขับขี่แล้วนะครับผมใน Tank 500 Hybrid SUV ก็จะเห็นได้ว่าความโอ่โถงความสบายเนี่ยมีแบบอย่างมากเลยนะครับผมในรุ่นนี้ ผมสูง 178 เซนติเมตรนะครับผมตัวเบาะตัวนี้ก็เป็นเบาะหนังนัปป้านะครับผมผสมกับเบาะหนังสังเคราะห์ก็ปรับด้วยไฟฟ้านะครับผมถึง 8 ตำแหน่งเลยทีเดียว ก็สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับผม ก็อันนี้ผมปรับอยู่แบบพอดีพอดีนะนั่งสบายๆพื้นที่เหนือศีรษะผมเนี่ยโอ้โหประมาณนี้เลย ซึ่งด้านบนความโปร่งเนี่ยมาเปิดในส่วนของเจ้าหลังคา panoramic sunroof นะครับผมก็ยิ่งให้ความรู้สึกที่โอ่โถงกว้างขวางมากทีเดียว การออกแบบต่างๆ ผมว่าหรูหรามากๆนะครับผมพวงมาลัยหุ้มหนังแบบ 3 ก้าน ตกแต่งด้วย piano black แล้วก็มีโครมต่างๆ มีโลโก้ในส่วนของโลโก้แท้งด้วยนะครับผม หน้าจอของเขาก็ใหญ่ถึง 12.3 นิ้วเลยในส่วนของหน้าปัดดิจิตอลนะครับผมจอกลางเนี่ยก็ 14.6 นิ้วเลย ก็เป็นระบบสัมผัสแสดงผลเป็นภาษาไทยด้วย ใช้งาน touch screen ต่างๆ ง่าย รองรับการเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้นะครับผมแบบไร้สาย มีช่องปรับอากาศ ระบบปรับอากาศอัตโนมัตินะครับผมมีนาฬิกาเนี่ยตรงนี้หรูมากๆ บริเวณคอนโซลกลางตรงนี้นะครับผมแล้วก็เปิดออกมาตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ Wireless Charger ติดตั้งมาให้ด้วยมีในส่วนของตัวปิดสไลด์แบบไม้ๆตรงนี้สวยงามทีเดียวนะครับผมเกียร์ก็เป็นแบบไฟฟ้านะครับผมเป็นปรับโยกได้ปกติมีเปิดในส่วนของพัดลมระบายอากาศทั้งเบาะคนขับ แล้วก็เบาะผู้นั่งด้านข้างโดยสารด้านหน้าด้วยนะครับ มีในส่วนของชุดควบคุมระบบออฟโรดต่างๆ ก็อยู่บริเวณด้านซ้ายเลยนะครับผมด้านขวาก็จะเป็นปรับในส่วนของเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับผมแล้วก็จะมีเปิดเป็นคีย์ลัดเนาะในส่วนของระบบ safety ความปลอดภัยไม่ว่าเป็นเรดาร์ตัวช่วยต่างๆเนี่ยมีมาให้ครบ แล้วก็ตรงกลางมันจะเป็นลักษณะจอยหมุนๆนะครับผมมีคำว่า auto เนี่ยตรงนี้ก็เป็นในส่วนของโหมดการขับขี่ที่จะสามารถจะกด แล้วก็เป็นโหมดได้หรือว่าเราจะ เลื่อนตัววงแหวนเนี่ยปรับโหมดก็ได้นะครับผมซึ่งโหมดของเขาก็อย่างที่บอกไปมีถึง 11 โหมดเลยทีเดียว แล้วก็จะมีในส่วนของโหมดที่เน้นการขับขี่แบบออฟโรดเนี่ย มาให้แบบเยอะมากนะครับผมมีในส่วนของโหมดที่จะช่วยตรวจจับการลุยน้ำด้วย ซึ่งตัวรถครับความสามารถของเขาเนี่ยสามารถลุยน้ำได้ถึง 900มิลลิเมตรเนาะหรือประมาณ 800มิลลิเมตรเนี่ยสามารถไปได้แบบสบายๆ โดยตัวรถครับมันจะมีการตรวจนะระดับน้ำแล้วก็จะแสดงผลเป็นตัวหน้าจอเป็นกราฟิกเนี่ยดูง่ายดูสวยงามนะครับผมซึ่งก็ตัวนี้ตรวจการลุยน้ำตัวนี้เปิดทำงานอยู่ด้วย แต่ในส่วนของพวกระบบ diff lock ไฟฟ้าด้านหลังด้านหน้าเนี่ยก็ต้องเข้าโหมดในส่วนของ 4 Low ก่อนนะครับผมถึงจะสามารถใช้ได้รวมไปถึงในการ Tank Turn ที่จะช่วยให้การเลี้ยวกลับรถเนี่ยวงในการเลี้ยวกลับครับมันแคบมากยิ่งขึ้น ซึ่งก็ไม่ได้แนะนำเนาะที่จะใช้บนพื้นถนนดำถนนคอนกรีตปกตินะครับผมก็เน้นการกลับรถในพื้นที่แบบออฟโรดนะครับผมสำหรับเจ้า Tank Turn ระบบความปลอดภัยก็จะเต็ม การใช้งานพวงมาลัยก็ปรับไฟฟ้านะมีการ ขึ้นลง เข้าออกได้นะครับผมก็โอเคนะสะดวกดีมีแป้นเปลี่ยนเกียร์ Paddle Shift ก็เป็น M1 M2 นะก็เข้าได้เนาะไม่ได้แบบ ยุ่งยากอะไร ตัว P ก็กด เอานะครับ การตกแต่งก็เรียกได้ว่าล้อกันไปทั้งคันมีการปรับในส่วนของระบบ แสง Ambient Light ในตัวรถได้นะครับผมซึ่งตัวโหมดของรถเนี่ยมันเยอะมากๆ การขับขี่อัจฉริยะของเขาเนี่ยสามารถเปิดปิดตั้งค่าเนี่ยผ่านหน้าจอกลางทั้งหมดก็ถามว่าใช้งานง่ายไหมก็อาจจะไม่ได้ถึงกับง่ายมากเนาะเพราะมันอาจจะไม่ได้มีปุ่มคีย์ลัดเนี่ยออกมาทั้งหมดนะครับก็อาจจะไม่ได้แนะนำครับว่าการขับอยู่อะไรเงี้ยแล้วเราก็ปรับไปด้วยเนาะมันอาจจะค่อนข้างลำบากสำหรับผู้ขับขี่ แต่ว่าผู้โดยสารด้านข้างจะช่วยปรับอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะก็กดดูได้นะครับผมมี ในส่วนของการปรับ ความหนืดของพวงมาลัยนะได้ 3 ระดับนะครับผมมีเปิดปิดระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ปรับความไวของการเตือนการชนด้านหน้าได้ด้วยนะครับผมนอกจากนี้ตัวรถก็จัดเต็มครับไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเตือนเมื่อรถอยู่ในจุดอับสายตา ระบบช่วยเบรกนะครับผมเมื่อรถอยู่ในจุดอับสายตานะครับผมมีฟังก์ชันในการจอดรถให้อัตโนมัติ กล้อง 360 องศา การจำลองภาพ simulate ครับพื้นที่ใต้ท้องรถก็มีมาให้ด้วย เรียกได้ว่าโอ้โห ครบครันมากๆสำหรับเจ้า Tank 500 Hybrid SUV คันนี้ครับ มาดูกันที่เบาะแถว 2 ของเจ้า Tank 500 Hybrid SUV กันบ้างนะครับผมตอนนี้ผมก็นั่งอยู่แล้วนะ แล้วผมก็เลื่อนตัวเบาะแถว 2 มาหลังสุดนะครับผมถามว่าเบาะแถว 2 เลื่อนได้ประมาณไหน อันนี้เลื่อนหน้าสุดก็ประมาณนี้นะ เลื่อนหน้าสุดพื้นที่บริเวณ Legroom ตรงนี้ยังเหลือนะครับผมประมาณนี้อ่ะเบาะด้านหน้าเขาก็ปรับให้แบบขับสบายๆปกตินะ ไม่ได้แบบว่าดันหน้าไปสุดนะครับผม ตรงนี้ก็มีในส่วนของช่องเก็บสัมภาระด้านหลังเบาะนะครับผมก็มีทั้งด้านซ้ายด้านขวาเลยอ่ะตัวเบาะเดี๋ยวผมดัน หลังมา อันนี้สุดแล้วนะ ตัวเบาะก็อย่างที่บอกครับ ไม่ว่าจะด้านหน้าด้านหลังเนี่ยผมว่านุ่ม แล้วก็นั่งสบายให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างพรีเมียมนะครับผมตัวเบาะต่างๆของเขาเนี่ยมีในส่วนของระบบระบายอากาศมาให้ด้วยนะครับผมในส่วนของด้านหลังเนี่ย ตรงนี้ก็มี ที่เท้าแขนนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของที่วางแก้ว ตัวเบาะเป็นปรับพับได้แบบ 60-40 นะครับผมสำหรับแถวที่ 2 ตรงนี้ ดีไซน์ตัวเบาะต่างๆอ่ะผมขยับให้ดู มันจะมีความแบบดูพรีเมียม ดูหรูหรา จะเห็นได้ว่ามันเป็นรูๆนะครับผมตรงนี้มันก็จะมีในส่วนของ ระบบระบายอากาศของเขาเปิดได้นะมีในส่วนของจุดยึด ISOFIX นะครับผมสำหรับเบาะที่นั่งเด็กๆ ตัวนี่ คอนโซลกลางด้านหน้าตรงนี้ก็สามารถปรับในส่วนของระบบปรับอากาศได้นะครับผมมีการตกแต่งที่ดูโครเมียม สวยงามเงาแบบ piano black นะครับผมเปิดโหมด auto ปรับอุณหภูมิได้นะ นี่ปรับความแรงของระดับพัดลมที่อยู่ภายในเบาะที่ระบายอากาศให้เราได้ด้วยนะครับผมตรงนี้ก็เรียกได้ว่าสบายแน่นอนฟังก์ชันเนี้ยผมค่อนข้างชอบนะ แล้วก็มีนี่ช่องปรับอากาศก็มีในส่วนของด้านบนหลังคาด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีที่จับ ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้หรือว่าตรงนี้นะครับผมมีไฟห้องโดยสารตรงนี้เปิดปิดได้นะครับผมเป็นสวิตช์ก็แบบ LED นะ แผงประตูด้านหลังมีในส่วนของม่าน บังแดดมาให้ด้วยนะครับผมแต่เป็นแบบ manual นะตรงนี้ก็ผมว่าใช้งานโอเคนะ แต่เวลาปล่อยก็ระวังนิดนึง มันก็จะดีดนะครับตรงนี้นะครับผมก็ตกแต่งด้วยลายไม้ภายในคันนี้เป็นสีดำเนาะมีการหุ้มวัสดุsoft touch พรีเมียมมากนะครับผมที่วางแขนพอดีนะ ตรงนี้มีช่องวางแก้ว วางขวดน้ำได้นะครับผมตรงนี้มีในส่วนของลำโพง ก็เป็นลำโพง Infinity นะคันนี้รอบคันเลยนะครับผม 12 ตำแหน่งเลยทีเดียวในรุ่น Top Ultra นี้นะ ก็ด้านบนก็เป็นในส่วนของ Panoramic Sunroof นะครับผมก็กินพื้นที่มาถึงบริเวณเบาะแถวหลังเลยนะ ก็นุ่มสบายนะอ่ะดูระยะการปรับเอนปรับตั้งบ้างดีกว่าอ่ะอันนี้ดูนะครับผมเดี๋ยวผมปรับให้ดูเนาะว่ามันประมาณไหน อันนี้มันก็จะพับได้เนื่องจากบริเวณเบาะแถว 3 ก็คือเราต้องในการพับเบาะเนาะแล้วก็เข้าไปที่บริเวณแถว 3 นะครับผมอ่ะปรับเอนได้ขนาดไหน ปรับเอนได้เต็มที่ขนาดนี้เลยเดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูผมสูง 178เซนติเมตรตัวเบาะครับตัวในส่วนของเบาะรองนั่งเนี่ยมันค่อนข้างจะมีความชันขึ้นมาอยู่เล็กน้อยนะเพื่อมารองรับในส่วนของ ต้นขาด้านหลังตรงนี้นะถามว่าสบายไหมผมลองนอนดู โอเคนะ แต่สำหรับคนสูง 178 ของผมเนี่ยผมอาจจะรู้สึกว่าในส่วนของเบาะรองขาเนี่ยอาจจะสั้นไปนิดนึงแต่ไม่ได้เป็นปัญหาครับ เพราะว่าพื้นที่legroom ของเขาเนี่ยค่อนข้างเหลือเยอะทีเดียวเดี๋ยวผมปรับเบาะเข้ามานิดนึง นั่งแบบสบายๆระยะเดินทางนะครับ ดีมากทัศนวิสัยมองไปด้านหน้าให้อารมณ์แบบ theater เลย เพราะเขาบอกว่าเบาะแถว 3 เอง เวลานั่งเนี่ยแล้วก็มองไปด้านหน้าเนี่ยก็จะเห็นเลยทัศนวิสัยนะครับ ไม่มีรู้สึกว่าโดนบดบังมันก็จะให้ความรู้สึกที่ไม่อึดอัดดูโปร่งนั่นเองนะครับผม กระจกต่างๆก็ใหญ่อ่ะสวิตช์ เป็น auto เนาะขึ้นลงนะ โอเคสบายกด คลิก2 step ขึ้นมามันก็ปิดให้อัตโนมัติเลยครับ มาถึงกันที่เบาะบริเวณตอน 3 ของเจ้า Tank 500 Hybrid SUV กันบ้างนะครับผมตอนนี้ผมปรับเบาะเอนสุดนะ ตัวเบาะแถว 3 ตรงนี้ครับ ในรุ่น Ultra ก็จะเป็นแบบ ปรับพับไฟฟ้านะครับผมก็จะมีในส่วนของสวิตช์ควบคุมอยู่บริเวณด้านขวาตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของสวิตช์ควบคุมอีกจุดหนึ่งที่อยู่ด้านท้ายเวลาที่เราเปิดฝาท้ายเพื่อจะปรับเบาะวางของอะไรต่างๆได้นะครับผมตัวนี้ มันก็จะสวิตช์แยกเป็นซ้ายขวานะครับผมอันนี้ผมปรับเอนสุดนะก็จะประมาณนี้จะเห็นได้ว่าผมวางเท้า ตรงนี้ก็จะเห็นว่าเข่าชันขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวผมจะลอง ล็อกเบาะแถว 2 ดูนะครับผมว่าระยะพื้นที่แถว 3 เนี่ยเป็นยังไง ตอนนี้เบาะแถว 2 จะเห็นได้ว่าชิดด้านหน้าหน่อยนะ พื้นที่ legroom ตรงนี้ผมก็เหลือประมาณนี้นะ ถามว่านั่งได้ไหมนั่งได้หัวไม่ติดนะครับผมมีระบบปรับอากาศตรงนี้ก็ให้ความรู้สึกที่ไม่ได้อึดอัดนะ มีช่อง กระจกตรงนี้ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับผมสามารถที่จะมองไปด้านหน้ารถเนี่ยเห็นด้านหน้าค่อนข้างชัดเจนนะ ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเบาะหรืออะไรเนี่ยมันบดบังทัศนวิสัยนะผมก็ ช่วยในเรื่องของความรู้สึกไม่อึดอัดนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราลองปรับ เบาะแถว2เนี่ยกลับมาชิดด้านหลังสุดเลยมันจะต้องเลื่อนจากด้านหน้านะ เวลาปรับเข้ามาเมื่อกี้ผมลองเนาะมันก็จะเหลืออีกประมาณนี้นะครับผมก็เน้นเป็นว่าเด็กๆนั่งละกันเนาะ ก็จะค่อนข้างสบายมีที่วางแก้วนะครับผมตรงนี้แล้วก็ด้านหลังเนี่ยมันจะมีในส่วนของปลั๊กเสียบ ตัวไฟด้วยนะครับผมก็อาจจะใช้งานในลักษณะของการเปิดประตูท้ายที่จะเป็นแบบเปิดออกด้านข้างแล้วก็เสียบอุปกรณ์ใช้งานรถเพิ่มความอเนกประสงค์ต่างๆนะครับผมเดี๋ยวผมลองปรับให้ดูว่าแล้วถ้าปรับขึ้นมาเนี่ย มันก็จะชันเนาะจริงจะเห็นว่าอันเนี้ยปรับเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของปรับพับเลย ปรับเอนก็จะประมาณนี้ถามว่า พอนั่งได้ไหมนั่งได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้ นั่งสบายมากนะผมเมื่อนั่งนานๆอันนี้ผมขยับให้ดูนะครับผมพื้นที่บริเวณเบาะแถว 3 ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ตอนนี้ครับเราก็อยู่ใน GWM ครับ Tank 500 Hybrid SUV แล้วนะครับผมซึ่งเมื่อกี้ผมก็ได้เป็นคนขับทดสอบไปแล้ว แล้วผมก็อยู่กับน้องเตอร์จาก Auto Station นะครับผมตอนนี้ก็กำลังขับทดสอบอยู่เช่นกันนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังละกันว่าเจ้า Tank 500 Hybrid SUV เนี่ยหลังจากที่ได้ลองขับทดสอบแล้ว หลังจากที่ก่อนหน้านู้นเลยครับ เมื่อประมาณ 5-6 เดือนที่แล้วเนี่ยเราได้พรีวิวครับคันจริงไปแล้วเนาะทั้งภายนอกภายในออปชันต่างๆ ซึ่งอาจจะยังไม่ใช่ตัว final เนาะก็ใกล้เคียงกันแล้วกันเนาะที่เราได้พาไปดูแล้วก็เพื่อนๆที่อยากจะดูก็สามารถย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับผมที่ YouTube Channel ของเราเนาะ Autodeft นะครับผมแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันในส่วนของการขับขี่ว่าเป็นอย่างไรบ้างเนาะว่าเจ้า Tank 500 Hybrid SUV เนี่ยสัมผัสที่เรากำลังนั่งอยู่เนี่ยผมเนี่ยนั่งโดยสารด้านหน้าน่ะเป็นยังไง ก่อนอื่นครับต้องบอกเลยว่าเจ้าตัว Tank 500 คันนี้นะครับผมเบาะของเขาเนี่ยค่อนข้างมีความแบบ นุ่มแล้วก็สบายมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวสัมผัสของเขาต่างๆ ที่เป็นหนัง Nappa เนาะแล้วก็อาจจะมีผสมในส่วนของหนังสังเคราะห์บ้างในบางส่วนนะครับผมแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยมีระบบปรับไฟฟ้านะครับผมทั้งสองฝั่งเลยอาจจะแตกต่างกันในเรื่องของจำนวนตำแหน่งการปรับได้นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของระบบนวดด้วยทั้งผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารตอนหน้านะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของระบบระบายอากาศก็สามารถเปิดควบคุมสวิตช์ได้บริเวณคอนโซลเกียร์ตรงกลางนะครับผมตัวเบาะคันนี้ภายในก็จะเห็นได้ว่าเป็นโทนสีดำนะแล้วก็จะมีอีกภายในที่จะเป็นโทนสีสว่างนะครับผมเป็นอีกหนึ่งรุ่นทางเลือกแล้วกันเนาะแต่ผมคิดว่าคนไทยน่าจะชอบสีดำไหมเตอร์
ชอบนะมันดูแลง่ายกว่าอะไรง่ายกว่า
เออ ใช่แต่ว่าเหมือนจากจีนอะไรเขาจะชอบโทนสีสว่างสว่างเนาะ
อ่าสีมันเป็นสี two-tone มีสี blue beige ที่เป็นสีน้ำเงินแล้วก็สีเบจ
ถูกต้อง ใช่ซึ่งในคันนี้เราทดสอบแบบเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับผมก็คือรุ่น Ultra นั่นเองการตกแต่งต่างๆมันก็จะมีในส่วนของลายไม้ให้ความรู้สึกแบบเหมือนไม้จริงเลยนะตรงเนี้ย สวยงามนะครับผมมีเส้นสายโครเมียม piano black ตัวรถภายในเนี่ยมีความโปร่งอยู่แล้วแล้วก็ยังเสริมความโปร่งเข้าไปอีกด้วยหลังคา panoramic sunroof นะครับผมตรงนี้เลยเรียกได้ว่ายาวไปเลยถึงบริเวณผู้นั่งตอน 2 เลยนะครับพอพูดถึงการขับขี่กันบ้างดีกว่าเมื่อกี้เป็นไงเตอร์ขับอยู่ช่วงนี้มันเป็นช่วงในเมืองเนาะรถติด
อืม ถนนไม่ดีด้วย
ๆแล้วก็จะเห็นได้ว่าคือทัศนวิสัยโอเคเราเห็นได้ว่ามันชัดเจนดีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านข้างแต่เราจะรู้สึกว่าคือตัวรถอะเนาะที่เราเห็นกันอะมันค่อนข้างใหญ่นะมองไปไหนเห็นฝากระโปรงเลยแล้วก็จะดูแบบเฮ้ย มันด้านหน้ามันยังไงเนาะ
เออใช่ใช่
แต่ด้วยเขาเรียกว่าอะไรเสริมความมั่นใจครับคือระบบความปลอดภัยแล้วก็ระบบตัวช่วยของเขาเนี่ยมีในส่วนของกล้อง 360 องศามาให้แล้วไหนจะมีในส่วนของเรดาร์เซ็นเซอร์ต่างๆทั้งด้านหน้า 6 จุดด้านหลังอีก 6 จุดนะครับผมเวลามีการตรวจจับเจอ เขาเรียกอะไรเป็น object เป็นวัตถุอะไรเงี้ยตัวรถมันก็จะมีการแจ้งเตือนบนหน้าจอตรงกลางเนี่ยขนาดใหญ่เลยนะครับผม
อ่าเป็นวัตถุ
14.6 นิ้วเนาะ
ใช่
แล้วก็มีในส่วนของหน้าจอตัวหน้าปัดที่เป็นหน้าปัดดิจิตอลเหมือนกันขนาดใหญ่เหมือนกัน 12.3 นิ้วนะครับผมซึ่งตัวหน้าจอเนี่ยมันก็จะบอกในส่วนของตัวเลขความเร็วแล้วก็มีการแสดงด้วยนะว่ารถเนี่ยอยู่ในช่องทางเส้นทางไหนบนถนนนะครับผม อย่างเงี้ย มีเตือนขึ้นมามีมอไซค์แทรกมานะครับผมตัวรถก็จะแสดงตัวหน้าจอ 360 องศา มุม top มุมอะไรเนี่ยมีหมดมีครบนะครับผมการขับขี่พวงมาลัยของเขาก็เป็นระบบไฟฟ้านะ สามารถปรับเบา ปรับสปอร์ต ปรับหนักอะไรได้ประมาณ 3 ระดับเนาะก็ให้ความรู้สึกที่แตกต่างชัดเจนครับ feeling การขับขี่ขุมกำลังก็อย่างที่บอกไป คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบนะครับผมพ่วงด้วยระบบมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งทาง Great Wall Motor ครับก็บอกว่าในส่วนของมอเตอร์เนี่ยก็จะมาช่วยเสริมในเรื่องของการออกตัวเนาะให้ความกระฉับกระเฉงแล้วอาจจะช่วยในเรื่องของอัตราสิ้นเปลือง
อืม
ซึ่งตัวเลขเราอาจจะยังไม่ได้ขับทดสอบกันเนาะแต่ที่ได้มีการพูดคุยกับทาง Great Wall Motor นะครับผมเขาก็บอกตัวเลขอยู่ที่ประมาณ 8-11 กิโลเมตรต่อลิตรใครก็อาจจะนิดนึง
อืม
สำหรับรถไฮบริดนะครับผมว่าเอ๊ะตัวเลขมันอยู่ประมาณ 10 เองเหรอ
แต่รถมันใหญ่ไงรถมันใหญ่รถมันหนัก
ก็ นะครับหนักเท่าไหร่2ตัน6นะ
มันอาจจะ ใช่
นิดๆเลย อันนี้คือเป็นตัวรถเปล่านะ ยังไม่ได้รวมคนรวมสัมภาระนะครับผม
ใช่
ถามว่าเครื่องเบนซิน 2.0 ลิตรเทอร์โบเพียงพอไหมผมว่าเพียงพอ
อืม
ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนที่ต้องการแบบ พละกำลังกดแล้วแบบโอ้โหพุ่งเลย
อ่าไม่ได้แบบซิ่งขนาดนั้นอ่ะ
เหยียบมาเหยียบมา ใช่ มันจะเป็นลักษณะการแบบขับมาด้วยความเร็วแบบลอยๆ แล้วจะแซงจะอะไรเงี้ยจะเพิ่มกำลังอะไรเงี้ยอ่ะมั่นใจแน่นอน
อืม
หรือว่าเมื่อกี้อ่ะมีการได้ลองเนาะว่าเราจอดหยุดนิ่งนะครับแล้วก็จุ่มคันเร่งเนี่ย
อืม
100%ออกไปเลย ตัวรถมันให้ความรู้สึกยังไงก็ต้องบอกว่ามันแตกต่างเนาะจากการที่แบบวิ่งวิ่งในเมืองแล้วเราจุ่มคันเร่งเนี่ยมันจะค่อนข้างเหมือนมีความแบบรออยู่นิดนึง
อืม หน่วงหน่วงอยู่อ่า
แต่ถ้าเราจอดหยุดนิ่งเลย แล้วเรา push คันเร่งไปแบบว่า 100%เลยเนี่ยมันโอ้โหกระชากทีเดียว
กระชากกระชาก
เนาะ ก็ถือได้ว่าเพียงพอครับ แต่ถ้าคุณมองหารถ feel แบบเครื่องยนต์ดีเซล torque เยอะๆ หนักๆ เหยียบแล้วแบบพุ่งๆ ก็อาจจะไม่ใช่ลักษณะนิสัยของรถรุ่นนี้นะครับผม แล้วก็ช่วงล่างนิดนึงคือคันนี้เขาถูกปรับเซตนะครับให้ค่อนข้างมีความนุ่มเนาะแต่เนี่ยเราอยู่เส้นอะไรเอ่ยรามคำแหง
รามคำแหง
เพิ่งทำรถไฟฟ้านะครับ มีการทำถนนเป็นคอนกรีตเนาะเป็นบล็อกบล็อกบล็อกเนี่ยมันจะมีความแบบไม่เรียบไม่เรียบอยู่ ซึ่งการขับผ่านเส้นทางนี้ผมรู้สึกว่ามันช่วงล่างครับด้านหลังเนี่ยค่อนข้างจะแบบดีดๆหน่อย อาจจะทำให้รู้สึกแบบไม่ค่อยสบายไหมแต่ว่ามันไม่ได้กระด้างนะ แต่มันจะมีความแบบ
อืม
ดีดดีดดีดอยู่
ใช่
แต่ถ้าเป็นแบบบนถนนเส้นมอเตอร์เวย์ที่มันค่อนข้างแบบเรียบวิ่งตรงยาวๆเนี่ยโอ้โหนุ่มสบาย
ใช่
เปิดเบาะนวด
เนี่ย มันเนี่ยนะ
อันเนี้ยจังหวะจ้ำ
เนี่ยผมก็ขับด้วยความเร็วแค่60เลยนะ
คอสะพาน คือมันนุ่มนะ แต่มันจะดีดหลังอ่ะมันติดดีดหลังหน่อยนะครับผมก็นี่ก็จะเป็นเขาเรียกลักษณะของตัวช่วงล่าง
ใช่ใช่
คือพื้นฐานของคันนี้เขาเรียกว่าเป็น body on frame
เป็น body on frame
มันก็อาจจะยังมีความแบบ แข็งๆหรืออะไรอยู่บ้างนะครับ อาจจะไม่ได้เป็นแบบลักษณะของรถ SUV แบบ 100% แต่กำเนิดแล้วกัน คือถามว่าทำไมเป็นลักษณะนี้เขาอาจจะออกแบบนะครับผม แล้วก็คิดมาเพื่อความทนทานเนาะ
อืมแข็งแกร่งออฟโรดอะไรเงี้ย
คือรถเนี่ย เน้นความเป็นออฟโรดด้วยใช่
ใช่
เพราะว่าตัวรถเนี่ยมันมีโหมดการขับขี่ในส่วนของออฟโรดเนี่ยหลายโหมดเลยนะครับผม แล้วยังมีตัวช่วยในส่วนของอะไร ตัวล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้า
Diff lock
แล้วก็จะมีที่ด้านหน้าด้วยแต่เงื่อนไขของเขาก็คือต้องเปิดใช้ด้านหลังถึงจะเปิดใช้ตัว
ใช่
Diff Lock ด้านหน้าได้นะครับผมซึ่งการกดใช้งานของเขาก็ต้องเข้าไปในส่วนของโหมด
ใช่
Four Low ก่อนถึงจะใช้งานได้นะครับผมแล้วก็มีในส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยที่จะขับเคลื่อนรถนะครับล้อหลังซึ่งสามารถขับเคลื่อนรถด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยที่ล้อหลังมันก็จะถูก
ใช่
ตั้งค่าครับไปในโหมดของการขับขี่แบบ Eco นั่นเองนะครับก็จะขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าซะส่วนใหญ่แต่ว่าก็ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ต้องดูในส่วนของระดับแบตเตอรี่ที่ตัวรถเนี่ยสามารถเก็บไฟได้อยู่ด้วยนะครับผมระบบเบรกเป็นไงบ้างมันค่อนข้างแบบออกนุ่มๆเนาะ
นุ่มมันไม่ดูดเลยนะถ้าเหยียบไปมันจะไม่แบบเบรกหัวทิ่มหัวตำนะคือมันผมว่ามันกันอาการแบบหัวทิ่มหัวตำนี่แหละมันต้องค่อยๆกดลงไป
ใช่ก็เรียกเพื่อความนะนุ่มนวล
เออ
ผู้โดยสารนั่งแล้วแบบเอ้ยเอ้ยทำไมเบรกกระโชกโฮกฮากยัง
อ่าเราประมาณนั้นอ่ะ
อาจจะโดนสะกิดเอ้ยเอ้ย
อ่า
ขับดีๆหน่อย
แต่ต้องปรับตัวนะของผมเป็นค่นปกติรถก็แต่งใส่เบรกใส่อะไรไปเราเหยียบแล้วมันหยุดมันอยู่ไงอันนี้มันต้องกดลงไปลึกนิดนึง
ใช มันจะอาจจะไม่ได้แบบโหพอเราเขาเรียกเหยียบเบรกแล้วจับแบบกดอะไรทันทีเลยนะครับผมก็จะเป็น
อืม ใช่
feel แบบนุ่มๆค่อยๆแบบ
นุ่มทุกอย่าง
ชะลอเบาเบรกนะ
นุ่มทุกอย่าง
นุ่มทุกอย่างจริงๆ
คันเร่งเบรกช่วงล่างนุ่มหมดเลยเน้นแบบขับสบายนุ่มนวลแบบไม่กระโชกโคกฮากเลย
แบบ ห้องโดยสารนี่ก็กว้างเลยนะนั่งกันแบบว่าโอ้โหแบบโอโถงแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ใช้ในเมืองบ่อยๆหน่อยนะครับแล้วก็อาจจะต้องแบบเขาเรียกอะไรขับขี่ในส่วนของการเข้าที่จอดรถในเมืองบางที่เนี่ยค่อนข้างจะแบบแคบมากๆก็อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังหรือความเคยชินสักหน่อยในการขับเจ้า
โคตรกว้าง OR OR
Tank 500 Hybrid SUV คันนี้เนาะแต่ว่า
แต่เขามี
ตัวช่วย
ช่วยจอด
ใช่เขามีตัวช่วยจอดอัตโนมัติไม่ว่าจะเป็นด้านข้างเทียบข้างเข้าซองหรือว่าเขาเรียกในลักษณะของแบบ
เฉียงเฉียง
แนวเฉียง
อ่า
ตัวนี้ก็มีตัวช่วยมาซึ่งตัวนี้ก็จะเหมือนในส่วนของตัว Haval ด้วยนะครับผมตัวช่วยของเขาไม่ว่าจะเป็นความปลอดภัยเตือนด้านหน้าด้านหลังเบรกอัตโนมัติช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน
อืม
ก็โอ้โหจะเต็ม
ครบหมด
มีมาให้หมดแต่ในตัวแท้ง500มันก็จะเหนือกว่าในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ผ่านเส้นทางออฟโรดนั่นเองนะครับผม
ออฟโรด
และนี่ครับก็คือการขับทดสอบเจ้า Great Wall Motor Tank 500 Hybrid SUV ครั้งแรกครับก่อนการเปิดตัวและเปิดราคาอย่างเป็นทางการครับในวันที่ 28 กันยายนนี้เป็นไงบ้างครับกับการขับทดสอบที่ผมได้พาไปสัมผัสกันเรียกได้ว่าการขับขี่การโดยสารการใช้งานฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างเจ้า Great Wall Motor Tank 500 Hybrid SUV คันนี้เพื่อนๆครับคิดว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่โดยการจำหน่ายของเขาครับมีด้วยกัน 2 รุ่นย่อยครับนั่นคือรุ่นย่อย Pro ในรุ่นเริ่มต้นและรุ่นย่อย Ultra รุ่นนี้ครับที่เราได้นำมาขับทดสอบกันเป็นรุ่นท็อปสุด ก็ราคาครับคาดว่าน่าจะเริ่มต้นนะครับผมอยู่ที่ 1,989,000 บาทผมคิดว่าน่าจะเป็นราคาที่น่าจะทำให้ลูกค้าครับที่กำลังตัดสินใจเลือกรถยนต์ในกลุ่ม PPV หรืออเนกประสงค์เนี่ยน่าจะมีความสนใจมากขึ้นนะครับผมโดยสำหรับเจ้า Great Wall Motor Tank 500 Hybrid SUV คันนี้ครับผมมองว่าในส่วนของตำแหน่งทางการตลาดของเขาและ การที่ได้พูดคุยกับทาง Great Wall Motor นะครับผมเขาก็บอกว่าเจ้า Great Wall Motor Tank 500 Hybrid SUV คันนี้ครับก็อาจจะอยู่เหนือในส่วนของเจ้า PPV ที่ทำตลาดในประเทศไทยนะครับผมแล้วก็เป็นอยู่ในส่วนของ gap ช่องว่างครับระหว่างตัวอเนกประสงค์ค่ายหรูต่างๆ จากค่ายยุโรปนะครับผมเรียกได้ว่าพื้นฐานของเขาเนี่ยอาจจะเป็นในส่วนของ PPV ที่เหมือนกัน แต่ว่าได้เอาฟีเจอร์เอาฟังก์ชันต่างๆเนี่ยจากตัวหรูเนี่ยที่มีราคาค่อนข้างสูงการที่จะเพิ่ม budget เพิ่มเงินเข้าไปที่จะไปซื้อรถในระดับบนเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องที่เข้าถึงได้ยาก ตัวนี้ครับก็เลยออกมาเพื่อตอบโจทย์นั่นเองจากทาง Great Wall Motor ครับ และนี่ครับก็เป็นทั้งหมดและสัมผัสแรกครับกับ Great Wall Motor Tank 500 Hybrid SUV เพื่อนๆที่สนใจครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องทางของ Autodeft ของเราด้วยนะครับผมและมีอะไรที่สนใจเพิ่มเติมอยากติชมนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์เข้ามากันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับ วันนี้ครับผมท็อปทาโร่ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครับ โอกาสหน้า สวัสดีครับ